สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรนี้ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยต้านริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงชาเขียวนะคะ ผงชาเขียวตามัทฉะเลยนะคะใครไม่มีก็ใช้ผงพอกหน้าตัวอื่นแทนได้เลยนะคะในส่วนของผงชาเขียวก็จะช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดความเสื่อมโทรมของสภาพผิวนะคะช่วยดีท็อกผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทำให้ผิวหยาบกร้านชาเขียวช่วยได้เลยนะคะช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเหมาะมากๆเลยนะคะกับคนที่เป็นสิวและผิวมันนะคะ ในส่วนของผงชาเขียวเนาะเราจะใช้ผงชาเขียวอยู่ที่ครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ ครึ่งนะเราจะใช้ผงทานาคานะคะในส่วนของผงทานาคาก็จะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้ผงทานาคาอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้นมรสจืดนะคะใครมีนมเปรี้ยวก็ใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนนะคะเราจะใช้นมอยู่ที่ 3-4 ช้อนชาเลยนะคะ อย่างแค่นี้นะคะหลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ดูเข้ากระเด็นกระดอนเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะให้เราค่อยๆตะล่อมตะล่อมค่อยๆคนนะคะให้เขาเป็นเนื้อครีมเลยนะคะทุกคนผสมออกมาให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนให้พอกหนาๆเลยนะคะทุกคน ใครมีแปรงก็จะได้หนากว่านี้นะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมตัวดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ